นี่คือสะพานข้ามแยกบางกะปินะครับจุดนี้คือหน้าตลาดนะฮะเขากำลังก่อสร้าง สะพานเชื่อมตรงแยกนะครับ ว้าว รถก็ติดแสนสาหัสเลยนะฮะ ซึ่งจุดนี้เป็นจุดที่ รถไฟฟ้าสายสีเหลืองเลี้ยวเข้าถนนศรีนครินทร์นะฮะ ตอนนี้ก็ปิดแยกอยู่นะครับการจราจรเลยติดหน่อยๆเพราะต้องไปยูเทิร์นกลับรถตรง ถ้า จะไปทางถนนศรีนครินทร์จากลาดพร้าวก็ต้องไปยูเทิร์นตรงแยกบางกะปินู้นแล้วก็เลี้ยวมานะหรือไปทางถนนข้างในนู้นแล้วก็ออกแยกลำสาลีเด้อ ตอนนี้ใครที่ผ่านถนนลาดพร้าวช่วงเข้าเสรีไทยหรือจะไปศรีนครินทร์ฮะติดหน่อยๆนะครับตรงแยก แต่พอหลังจากนั้นก็โล่งนะเนี่ยก่อนหน้านี้ก็โล่งดูดิครับมาติดตรงนี้แหละ นี่ตรงนี้ก็ไปตรงสถานี